สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ narakorn929 สวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ปากช่องนะครับ ถนน 3052 นะครับ ไม่ใช่มั้งครับ ใช่แล้วฮะแล้วก็อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของปากช่องนะฮะ จุด ถนนสวยๆ แล้วก็เป็นจุดเขาเรียกว่าสามมรดกโลกของ โคราชนะฮะ ก็อยู่ติดกับทางเขาใหญ่ครับ เป็นสถานที่ที่ เรียกว่าบรรยากาศดีโอโซน ดีนะครับ เขาใหญ่ปากช่องนะครับ ตอนนี้อากาศดีมาก นะครับผมก็ถ้ามาอยู่แถวนี้ก็บอกลา PM 2.5 ไปชั่วคราวได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ผมอยากจะมาอัปเดต ข่าวสารดีๆของ narakorn929 ซึ่ง 929 เนี่ย narakorn929 เนี่ยผมตั้งใจทำออกมา เป็นเว็บไซต์สำหรับอบรมเรื่องของโซเชียล ซึ่งผมคิดว่าณปัจจุบันในช่วงของวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ หรือว่าหนี้ครัวเรือนต่างๆ คิดว่า คอร์สเรียนในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ หรือว่าเทคโนโลยี หรือว่า digital marketing เอารวมๆก็คือการขายของออนไลน์ หรือว่าการหารายได้ออนไลน์นั่นแหละครับ ผมจะพยายามเอาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ทางด้านเรื่องของคอมพิวเตอร์เป็นเทรนเนอร์เป็นอาจารย์อบรมเรื่องของคอมพิวเตอร์ นะครับ รับจ้างทำเว็บไซต์ปัจจุบัน แล้วก็ที่ปรึกษาทางด้าน digital marketing ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ SEO หรือว่าการออกแบบเว็บไซต์ นะครับ ทำออกมาเป็นหลักสูตรรวมทั้งหมดนะครับ ที่พูดมาทั้งคอมพิวเตอร์ digital marketing เรื่องของการขายออนไลน์ต่างๆเนี่ยออกมาเนี่ย <coughs> เป็นคอร์สรวมเลยนะครับ ผมจะคิดเป็นสมาชิก ปีละ 929 บาทนะครับ จ่ายปีละ 929 บาทนะครับ ซึ่ง match กับชื่อว่า narakorn929 นะครับ เราไม่คิดราคาแพงมากมาย แต่ว่าอยากจะเอาความรู้ที่มีอยู่แบ่ง พี่น้อง ก็ฝาก นะครับ เข้ามา ทักทายแล้วก็พูดคุยสนุกสนานกันด้วยนะครับ วันนี้ narakorn929 ก็ พามาเที่ยวนะครับนิดๆหน่อยๆครับ ก็สวัสดีครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ